สวัสดีครับ สวัสดี FC แม่พลอย ทุกทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการลงปลายกยอยกสะดุ้งครับ หาอยู่หากิน อยู่ที่ห้วยบ้านหนองแวงครับ ตำบลหนองแวง อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครครับ ก็เป็นการลงปลาของไทบ้านเพิ่นครับพี่น้อง ลงจับปลาฟรีครับ แต่เรามาเบิ่งกันกับแม่แดงครับนี่ครับกำลังยกอยู่ เสื้อเหลืองๆนี่ครับ ว่าเพิ่นสิหมานส่ำใดครับพี่น้อง ไปรับชมกันเลยครับ แม่แดงเพิ่นขึ้นพักครับ เดี๋ยวจักหน่อยจั่งมาเบิ่งกันครับแต่มาเบิ่ง แม่คนนี้ท่าครับ
บ่เต้นบ่ต้นเลยเลยล่ะ
ได้เก็บอยู่มาเก็บบาทละตัวไคอยู่น่ะ
บ่มี
อ๋อได้หอมบักหอย
โอ้มักหอยซึ่งอ้วนแท้เลียวเบิ่งก่อน โอ้คักแท้เนาะปาน บักหอยเอาก่อนเอาเดี๋ยวเด้อหาห่มงมได้บักหอยนะ
เอ้ย เอาโลด
เออ
เดี๋ยวทีละหน่วยทีละหน่วยหลายหน่วยมันก็ได้ร่วมกัน
หน่วยไหน บ่มีจักโต
อ๋อคือมิดแต่บาดนะ
จัก ใส่ผู้เราได้อะไรได้ล่ะ ดังกับบลงบักปานมันน่ะ
อันนี้ กระดุ้ง
จะดุ้งนึกว่าบ่เห็นฝา
มิดแท้
ซื่อๆอยู่
พ่อพ่อจะหนากระดึงไปแก้ว
คนนี้เพิ่นก็ได้อยู่ครับนี่ครับ
ขึ้นแล้ว
กูเด้
ได้ปลาสูตรใหญ่ตัวหนึ่งครับในของ
น้ำยายรัด
นี่ครับ
กำลังเสียปูชาติ
โอ้อีไม้โดกโดอยู่ผู้เดียวมันยืนเกอเดืออยู่เทิงผู อีไม้นั่น
คนท่อนะ ขาวไปเลยเลย
โอ้ยรถโบตีงกระดุ้งจักเม็ดได้ แต่กระดุ้งก็ขาดแค่พู ขาดกระดุ้งกระดาษจักมันเกาะอย่าง ลุงอึ่งเบิ่งก็มีลุงอึ่งมันมีอันอยู่บ่ในนี่ลงมานี่ มีเหอะอยู่บ่
ปลาดุกมันขึ้นอยู่ไหน ลุง มาน้องมาทางใจนั่นเด้อ ปลาดุกมันขึ้นอยู่ เออ
แฟนเขาอยู่ยังลงมาบ่ได้
ปลากัดกระดุ้งเจ้าแล้ว รวบแล้วมันผ่านลมก็ปั้นแล้วบ่
มีขายอยู่ปีกมันขาด
ว่า
มานี่แล้ว
ใส่เด้
ไปทางไหนจ้อย
ป่านี่บ่
นี่ก็ว่าในป่าบ้านไสสนามบ่ว่อนนี่ อยากว่าเป็นเปลี่ยนแต่มันบ่ว่อนอยู่
บ้านแล้วก็
พอขึ้นก่อนมันปลามันออกแล้วเนาะ ไม่คาดแต่มีปลากับขึ้นมา
บ้านเลขที่ 22 หมู่ 1 ไหน ปลาหลายอยู่ แต่มันเด็ดนะ มันหลาย มันหลาย มันสำคัญนะ มันเนี้ยล่ะ
เบิ่มบ่ ไก่ หมดเลย ได้ละ ถ้าว่าเฮียจะเดินมาได้ขี่มาทอดขี่แล้ว จะไปโทษคนเอาเด้ เพราะว่ามันบ่ได้อยู่นำเขาแล้วนะ
มึงจะตายเสือก
เออ คักละ งาของตู้หงได้ปีกายนี่ครับ เขาว่าว่าปลาออกบ่ได้เชื่อ ปลางาของหากระซื้อใหม่ๆ เพิ่นว่าล่ะ
มันโดนปล่อยออกสิ
เออ บ่ได้เอาขึ้นแต่เข้าบ่ ผู้หลอดรับอุ้ยว่าซั่น ตั้งแต่เช้าข้าเดียว เลาะตะฟังรับบ่ขึ้นเด้อ
เก็บกระปิ้งเลยครับพ่อค้า มาแล้วได้ปลาค่อแล้ว
กาลนา
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยรุนหลัง ปลาน้อย ต้องซุ่มบนหนาวซุ่มยาคนใหญ่จะได้
มันบ่บ่อนจะเถื่อเลยเนาะนั่นคือ
เออก็สิเป็นมั่งอยู่ใส่มั่ง
มันมุดมันมุดขี้ตม
มั่งสลามอยู่บ่
มันมุดขี้ตม มันมุดขี้ตม
ไปละ
ใครเพื่อนอาเตลบอก
เอาแม่เอาแม่อยู่ได้เดือน
มาตัวเดียวไป
แห้งลงไป
เครื่องกระดุมเขาบอก
บ่เครื่องมันยังละว่านจะได้มาพูดจะให้ได้เนาะว่านแรกๆมันลงไปบ่มีหยังเป็นแบบก็จะเป็นแบบนี้ เยอะแต่กัน
ตัวน้อยๆเอามันกระมกแล้วกิน
โอ้ปลาดุกได้ครับทางคุณกำลังตักครับ ปลาดุกเขาสะดุ้ง
อยู่น้ำขี้ตมคนเป็นบ่ปาน
แล้วอย่างงานแบบบริงาน
อยู่หมองได้จะเห็นเลย
เทศบาล ก็หาไม่เจ้าไปลงเลยเนาะ ความสะอาด พองาม แม่เลเตอร์ มองไหนมันหกบอก ปลา
เอาเอื้อง มันจะไปไหนเชีย มาใหม่เด้อมาใหม่เด้อ
แง่วล่ะปลาดุก เอออะไรดุดๆออก
มาลงน้ำรอด
เออปลายัง
ว่า
เออนั่นแหละเอาหมด
โอ้
เซ็งซะมือนี่
ตึกแฮครับ
โอ้รุ่นใคร
ได้ปรากฏคน
นี่นี่ตา อยู่ท่าเรือสัตหีบ
ครึ่งกระยัง
ไอ้ปลาดุกตัวนั้นแล้ว มันขึ้นคือปลาดุกกินไหลเลยเนาะ
ตัวใหญ่ดินแห้ง
ใหญ่ดินแห้งกระยังกับความ
สว่านเนาะ บาทเดียวนี่เลย ตัวหนึ่งก็เอาตัว ตัวบวานตัว
ไปก็300เนาะ ไป300ไป300
ประมาณนี้ละ
น้ำมันลงกลางพี่ลำเจอพี่
ครับเดี๋ยว
เบิดเบิดเบิด
ปลาน้อยละ ปลาน้อยละ แม่เท่าละมัน
ฮะ
ไปบ้านเฮาบ่
บัวผมบ่ตึก สร้างมาเฮ็ดเฮือนเป็นอยู่
ลูกละลาน นี่แม่พี่ไป
ไปอยู่น้ำยังครับ
ว่าตัวเทิงมันเลยคนนี้ ตัวเทิงมันเพียงข้อเพียงหินแต่ผมผู้
เรื่องใด เรื่องใด
เทิงตายได้แล้ว
โอ้
ลูกตัวสั่นบาดนี้
โอ้ยยอมปลาดุกนี่ล่ะ เกมเร็วหมดได้กระถือปลาดุกนี่
เจ็บเนาะหีเนาะ
โอ้บาทนี้ครับ
มึงก็แค่ขัวหัวเด้อ
เอาเลย
กินได้แต่สั่งอันนี้ แค่นั้น
โอ้ถึงแล้วนะ
โอ้
เป็นไดเป็นได
นั่น
ได้ได้ได้
นั่นแหละฮะ
ขึ้นแล้วบ่
ได้
แล้วบ่หาเดียวนี่ละ
บ่อนไงว่ารุ่นเดียวกัน
นั่น
ลูกแม่เดียว
เอาจิกเตียนยังบ่แล้วน้ำเส้นที่ได้ปลาแล้ว
ว่าตัวนั้นหลายว่าดีรุ่นเดียวกันเบิด รุ่นของเที่ยงได้
วะ
ออกจากตลาด บ่อนไม่มีอยู่หรอกรุ่นเดียวกัน มันคล่อง โทรศัพท์เจ้าดัง
ไปหาลูก
ว่าอยู่
มีอยู่ใดติดเขากัน
โดดครับโดดอยู่ครับ ปลาเล็กปลาน้อยครับพี่น้องนะปลาขาวน้อยปลาขาวมุ่น ขาวสอย
ใครอยากกินยาพารามากินเด้อนางเอ้ย
เอา โดดออกซ้ำ บ่ทันครับ
คุณเห็นบ่มันไป
นั่นขึ้นอีกแล้วครับนั่นปลาคอ
เด้ปลากันมีปลาแก้วก็ได้
โอ้ว่าได้หลายตัวครับนี่
เห็นมาไวฟ้าว โลได้เป็นโลเด้อของแห่
ใครอยู่บนโยนเขาปากทางไว้
ปลายังยาก ได้
ปลาดุกงอม ไหว ตักแค่ปลาดุกงอม
เอาเอ้ยย่างมาเอาไหมเอาให้ยายนะ ได้ได้ได้
ไอ้สองโถ
มันยังใครกูเห็นน้ำสลามอยู่แล้วจะเสียยังเกิด นี่เลย
ของแท้
แท้
เอาขึ้นระวังแฮอยู่นี่ ฮะเอาขึ้นระวังแฮอยู่นี่
มีด่างเดียวนี่
มานอนถากมากินข้าวมาแม่ตักก็ไม่ได้นะมีอยู่มาเดี๋ยวแม่ตัก
ว่านี่ไง
ว่ามันไม่ได้เดี๋ยวแม่ตัก
ทางดีๆก่อนเอาต้องเอากว้าง
เว้ยมันเอาเงินก็สิสู้หยัง มันสู้หยังนะ จังว่าซ้ำเห็นลิ้น บ่ซ้ำฮอดบ้านเป็นแปนซ้ำ เออ เอออันบ่มีเฮ็ดไหนซั่นน่ะ ก็สิเป็นหยังบ่มีป่า
กี่ไก่บ่
ตายย้อนตีนลาวอะก็เลย
ลุยได้นี่ลุยได้แต่บาทนี่
ว้าวกินยา
ลุยลุยลุยบ่เฮ็ด
กินยาความดันความคาดก็ได้ไม่เท่านะไล่
โอ้ย ไปทางไหนเนาะ
มามือมีม่อนก็เลยมีเจ้า
ก่อนเนี้ยโยกแม่มาแล้วมาแล้วมาเลย
ทุนอย่างเลยเป็นขลอน
สรุปปลาครับวันนี้บัตรฟรีครับพี่น้อง ปลาขาวสวยตัวงามๆครับ
ปลาได้อะ
ได้ประมาณจักโลเนาะ
ประมาณ
2 โล
2 โล 3 โลหั่นละ
2-3 โล
2 โลหั่นละ
อันนี้ปลาแม่แดงนะครับนี่ผู้เดียว จะมีปลาดุกปลา ขาวสวยปลาข้อ ปลาธรรมชาตินะครับล้วนๆเลย
บัตรฟรีแล้ว
เอาครับพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
โอ้ เป็นของเราสิเต็มคลองพุ่นแหละคุณ
โอ้
โอ้ ระวังปลาค่อออกเลย
ได้หลาย ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่
ระวังปลาค่อ
พุ่นนะ โอเคครับ โอ้ ได้เพิ่นได้ 4-5 โลพุ่นเนาะ ครับ ขอบคุณครับ ได้หลายเติบ ได้หลายเติบ ไม่ฮอดปลาค่อใหญ่ ปลาตะเพียน โอ้ วันปลาตะเพียน ปลาสูดเนาะ
ปลาสูด ปลากด
ปลาสูด ปลากด ปลาค่อ
ปลาค่อ
บัตรฟรีเนาะ ได้หลาย